สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเกษตรลงมือทำกับการเรียนรู้ ในยามค่ำๆนะครับ แดดกำลังส่องพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ มื้อนี้ก็พาเขามาอยู่ที่สวนกล้วยผสมผสานนะครับ ของผม นะครับ ให้รับชมครับตอนแลงๆแดดส่องเป็นจั่งใดนะครับ ตรงนั้นหญ้าสิหลายนะครับที่แนมเห็นนั่นเพราะว่าตรงนี้ผมได้ตัดหญ้าไป แต่ว่า น้ำมัน เครื่องตัดหญ้าเบิดนะครับ ก็เลยตัดบ่แล้วนะครับผม ครับเบิ่งรวมๆครับ กล้วยก็ใกล้จะอายุ สี่เดือนแล้วครับ ประมาณสามเดือนกับสองอาทิตย์ นะครับ เป็นกล้วยที่ผมเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ตัวนี้พวกนี้เพาะเนื้อเยื่อเอามาลงเบิดนะครับ ปลูกแบบบ่มีระบบน้ำนะครับ เพราะผมปลูกก่อนฝนนะครับ ปลูกตอนปลายๆเมษาเดือนเมษานะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ๆ กลางๆสิงหานะครับ มันก็ฝนตกมาตลอดก็เลยบ่ได้ให้น้ำให้ระบบน้ำนะครับ มันก็ใหญ่เองตามธรรมชาตินะครับ ครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ เข้าสวนมาก็ให้ชมสวนแล้วก็ มื้อนี้ผมได้ หน่อกล้วยนะครับ นี่เป็นหน่อกล้วยเล็บมือนางนะครับ มือนางกาบแดงนะครับ จากชุมพรครับ นี่เป็นหน่อที่ผมขอเพิ่นมาเป็นเหง้าขอเหง้ามาครับ แล้วผมเอามาปลูกกลับหัวไว้ แล้วมันก็ได้แทง ยอดแทงหน่อขึ้นมาสี่หน่อครับ ผมก็ขุดแล้วก็เอามาชำถุงไว้ ตอนนี้สังเกตนะครับ นี่ยอดนะครับ ยอด ยอดตรงนี้นะครับ เป็นใบใหม่ที่เขาแทงขึ้นมา หลังจากที่ผมเอา ชำลงถุงนะครับ แสดงว่ารากเขาเดินแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาลงดินได้ครับ นี่ครับเราสังเกตจั่งซี้ครับผม สังเกตยอดใหม่นะครับ ถ้าแทงแสดงว่าระบบรากเขาเริ่มกลับมาทำงานได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนขุด ขุดใหม่ๆนะครับ ขุดขึ้นมาใหม่ๆเอามาชำไว้นี่ เขาสิชะงักนะครับ ชะงักการเจริญเติบโตไป ชั่วขณะประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง หรือถ้าต้นใดติดเร็วก็บ่ถึงขนาดนั้นครับ สี่ห้ามื้อ บางต้นก็เป็นถึงสองอาทิตย์ก็ได้ครับ แล้วแต่ ระบบรากเขาสิได้รับการกระทบกระเทือนน้อยหลายนะครับ แต่ว่าถ้าเริ่มตั้งตัวได้ เราก็สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเราเอามาชำถุง ก็คือสังเกตยอดนะครับ ยอดใหม่ ที่เขาแทงขึ้นมาใหม่ เริ่ม เริ่ม เริ่มแทงตั้งแต่น้อยน้อยจนเริ่มใหญ่แล้วก็แทงใบสองมาครับ ครับ คือ พร้อมที่จะเอาไปลงปลูกได้นะครับ มื้อนี้ผมก็เลยสิได้เอามาลงปลูกในสวนนะครับ ก็เลยถือโอกาส เฮ็ดคลิปวิธีปลูกกล้วยของผมนะครับ ว่าผมมีวิธีปลูกแบบคือผู้อื่นบ่หรือ มีวิธี ปลูกแบบ สวนอื่น บ่นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม ครับผมไปเบิ่งวิธีปลูกกล้วยของผมเลยนะครับ ผมปลูกกล้วยทั้งเบิดนี่ผมใช้วิธีนี้เบิดนะครับ ครับผม ไปรับชมการปลูกกล้วยนะครับผม ครับผม ก่อนสิปลูกนะครับ เราก็ต้องหาพื้นที่นะครับ ให้ต้นกล้วยมันอยู่ระยะห่างกันแหน่จักหน่อยนะครับ เพื่อมันจะบ่ได้เบียดกันนะครับ ถ้าเป็นน้ำว้านี่ก็น่าจะห่างอยู่ประมาณที่สามเมตรถึงสี่เมตรนะครับ จะพอดีนะครับน้ำว้า เพราะว่าเขาเป็นกล้วยต้นใหญ่ต้นสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเล็บมือนางหรือกล้วยไข่กล้วยหอมนี่ สามารถปลูกใกล้กันได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นกล้วยต้นน้อยต้นเรียวนะครับ ประมาณปลูกได้ประมาณเมตร เมตรครึ่ง สองเมตรก็ได้ เมตรครึ่งก็ได้ครับ ที่ผมเห็นเขาปลูกมานะครับ แต่น้ำว้านี่ต้องห่างอย่างน้อยสามเมตรขึ้นไปนะครับ เพราะเวลาเขาแตกกอแตกเงานี่ ลูกเขาสิออกมาหลายครับ หน่อเขา ครับผม เราก็มาเริ่มการปลูกของผมเลยนะครับ นะครับ ครับ ถากหญ้าออกก่อนนะครับ อันนี้ผมปลูกห่างจากหน่อนี่อยู่ประมาณสองเมตรนะครับ กล้วยที่เห็นเป็นหน่ออยู่หั่นนั่นเป็นกล้วย อ่า หักมุกนวลนะครับ ที่ผมได้ซื้อมาปลูกไว้สองหน่อครับ ขุดหลุมนะครับ ขุด โอ้ บ่ต้องขุดใหญ่แรงนะครับ บ่จำเป็นต้องลึกห้าสิบ กว้างห้าสิบนะครับ เอาแค่ถมเหง้าเขาก็พอนะครับ ปลูกกล้วยปลูกง่ายๆนะครับ ครับ ประมาณนี้แหละครับ ปลูกหลุมที่ผมปลูกมาผมก็เฮ็ดประมาณนี้ครับ แต่ว่าขุดแล้วนะครับ เราก็สิได้รองพื้น บ่ได้รองพื้นด้วยปุ๋ยด้วยขี้ไก่นะครับ อันนี้รองพื้นด้วยปูนขาวหรือโดโลไมต์ก็ได้นะครับ โรยรอบๆนะครับ ปูนขาวหรือโดโลไมต์นี่ เขามีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ เขาสิปรับ คอยปรับสภาพดิน ให้มันมีค่า พี เอช ขึ้นมาอยู่เป็นกลางที่พืชสามารถดึงธาตุอาหารไปใช้ได้ในดินที่บ่เป็นกรดหรือบ่เป็นด่างเกินไปนะครับ สภาพเป็นกลางคือ พี เอช อยู่ประมาณหกถึงเจ็ดนี่ครับ หกจุดห้าครับ ครับ โรยประมาณนี้ แล้วแล้วนะครับ ก็สิได้ กล้วยออกจากถุงนะครับ เกตว่าหากเขาเดินแล้วเขาเด็ดออกเลย อ่าแข้งถุง ครับ แต่ว่าก่อนสิเอามาปลูกนี่ เขาต้องบ่ต้องรดน้ำมันนะครับ เพราะว่ามันจังเสียวออกจากถุงได้เบ้าเขาก็สิบ่แตกนะครับให้เขาแห้งๆนะครับ ครับ นี่นะ คอยดูนะครับ หากเต็มแล้วครับ ครับผม ปลูกง่ายๆครับเอาลงว่าง ให้ลำต้นเขาตรง เบิ่งว่าลำต้นเขาตรงแล้วบ่ ตรงเขาก็ พยายามขยับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขุดกับรอบ รอบลงครับ ครับ มา ที่สำคัญนะครับการปลูกกล้วย คือ เราต้องเหยียบให้แน่นๆนะครับ เหยียบให้มันแน่นๆ เพราะว่าบ่ให้มันมี โพรงอากาศนะครับ เพราะว่าให้รากเขาได้ติดแบบบ่ให้มีโพรงอากาศเลย มันจั่งสิเฮ็ดให้รากเดินดีนะครับ แน่นๆครับ ลงไปครับ รองเท้าอาจสิบ่สุภาพสำหรับการเฮ็ดเกษตรเนี่ยนะครับ เพราะว่าเลิกงานมากอะ ได้เอามาเลยครับเอาไปเฮ็ดประมาณครับ หน้าฝนเราบ่ต้องเฮ็ดเป็นหลุมนะครับถ้าปลูกหน้าฝน เราเฮ็ดเป็นโนนขึ้นจั่งซี้ ครับถ้าปลูกกล้วยหน้าฝน เอาขุดทั้งข้างออกครับแล้วก็ พูนขึ้นจั่งซี้นะครับให้มันโนนๆกล้วยเหง้ามันโนนๆแต่ว่าเฮ็ดร่องข้างข้าง เพื่อให้น้ำมันลงไปอยู่ในนี้ ครับถ้าเป็นปลูกหน้าแล้งนี่ เราสิเฮ็ดเป็นหลุมลง แล้วก็ให้น้ำอยู่ในหลุมครับ ปลูกหน้าฝนนี่เราสิให้ ฝนตกปึ๊บให้มันไหลลงไปอยู่ในหลุมนี่ครับเพื่อมันจะบ่ท่วมเหงามันรากมันก็สิเดินออกมาหากิน ได้นะครับ พอเวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็ใส่รอบ รอบนี้นะครับ รอบแล้วเราก็ ถมถมถมลงอีกเพิ่มไปอีกนะครับพอต้นเขาใหญ่ขึ้น เราก็ขุดทางข้างอีกนะครับ ทางข้างอีกถ้าเราสิใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวหรือปุ๋ยเคมีหยังก็ช่างเราก็ใส่ขยับออกไปเรื่อยครับ นี่ครับ ใส่ขยับออกไปเรื่อย ครับผม ปลูกกล้วยของผมก็มีประมาณนี้นะครับ บ่มีหยังยุ่งยากครับปลูกง่ายๆ เฮ็ดให้มันง่ายๆนะครับ กล้วยเขาก็มักหยังง่ายๆครับดูแลหลายก็บ่ดี บ่ดูแลก็บ่ดีนะครับก็เที่ยวมาเบิ่งเอา ครับผม ก็ผ่านไปนะครับสำหรับการวิธีปลูกกล้วยของผมนะครับ <coughs> ปลูกง่ายๆครับ แต่ว่ามุมกล้องอาจสิ บ่ค่อยดีปานใดครับ วางมุมกล้องบ่ดีเพราะว่าบ่ได้เช็ก เอ่อ กล้องก่อนถ่ายนะครับ ก็บ่ บ่เป็นหยังครับ ผม เช็กเบิ่งแล้วก็คือน่าสิ พอเข้าใจนะครับคร่าวๆนะครับ ถ้าบ่เข้าใจอิหยังก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ หรือ มีอิหยังสิแนะนำหรือเสนอแนะผมก็ ฝากมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม รับฟังแลกเปลี่ยนความรู้สำหรับคนที่เรียนรู้ไปนำกันนะครับผม ครับผม สุดท้ายก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมก็สิพาย่างเบิ่งกล้วยนะครับ ค่ำๆแดดใกล้สิตกแล้วนะครับผม